ได้กินโยเกิร์ต
โอ้วันนี้ได้กินโยเกิร์ตครับทุกคน
วันนี้ได้กินโยเกิร์ตครับทุกคนและ
อืม
ระวังให้ดี
อืม
ไม่งั้นมันจะบาดผิวหนังปากของคุณ
ฮะ เมื่อเราเสียดายเราก็ต้องทำอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่เมื่อเราเสียดายแล้วเราก็ต้องทำอย่างเงี้ย
โอ้โหนานๆทีได้กิน มันก็อร่อยอยู่ดีนะครับ
มันก็อร่อยอยู่ดีนะแต่ว่าสตรอเบอรี่ทำไมมันยังเป็นตอนอยู่เนี่ย
อืม แต่ไม่เป็นไร ฟันของเราบดเคี้ยวมันได้ โอ้โหกระเพาะของฉันมันยอดเยี่ยมมากเลยทุกคน ฉันกินอะไรลงไปนะโอ้โห
โอ้
บดละเอียดเลย
ฮ่า
<laughs> มันอร่อยมากเลยไหมยะฟ้ามันอร่อยมากเลยไหน โอ้โหพระเจ้าช่วยมันอร่อยมากเลย มาของพี่ดอมมาออกกันแล้วออก
โอ้โหสตรอเบอรี่ยังเป็นตอนอยู่เลย
สตรอเบอรี่ยังเป็นตอนอยู่เลย เห็นแบบนี้แล้วมันจะเหลือเลยทุกคน
ก็
เบิ้งอยากเลียอยากเลีย ไป
ก็เสร็จแล้วฉันก็จะไปทำการบ้านต่อนะ